อ๋อโหแล้วอันนี้อ๋อเด็กใหม่
ครับเด็กใหม่
ครับเด็กใหม่
ทำไมเขาถึงเลือกเราเข้ามา
หน้าตาดีครับ
เอามันออกดิพี่วันเอามันออกดิ
เอาเอาไม่ออกดิ
ตอนเนี้ย
เอาไม่ออกตอนนี้ได้ปะ
ไอ้ไห่มึงว่ามึงว่าไงบ้างวะเพื่อน
คู่นี้หน้ามันคู่นี้หน้าปวดหัวเฉย
โอเวอร์เซตไหนวะเฮ้ยนี่ไงออกเยสเยส อุ้ยลงไปสืบดิลงไปสืบดิลงไปสืบดิ กูอ้วนโอเวอร์เดี๋ยวย่ำหน้าให้ ทำไมมึงไม่หลบวะหรือมึงอยากเป็นศพวะแต่ถ้าเกิดสมมติมึงมึงโดนมอไซค์ลากหายนี่คืออายนะกูบอกไว้ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีทางนะ
สวัสดีครับ ขอบคุณสปอนเซอร์จากเทคครับขอบคุณมากครับ อ่ะแล้วถ้าเกิดสมมตินี่คือแบบตำนานบทใหม่ของ WhatCity คือขับไนท์ลอตลากอ้วนโอเวอร์หายนี่คือกรี๊ดเลยนะ
เป็นไปไม่ได้นะอย่าพูดสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้สิ
แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นไปได้อะ
ก็มันเป็นไปไม่ได้
มึงลองคิดดูไอ้สัตว์
เขายืมฮาคุโช
เอ็ม ซี ทั้งหมดไอ้เหี้ยลากพวกมึงเข้าเลเบลเสร็จปุ๊บแล้วตำรวจกับหมอสภาล่วงหมด จริงปะล่ะ อันนี้พูดเฉยๆนะไม่ได้ไม่อะไรนะพูดในกรณีที่แบบอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ คุณชอบอ่าไอ้เหี้ยนี่คิดแล้วไอ้ต๊อดไอ้ต๊อดไอ้เหี้ยนี่คิดแล้วต๊อด
เงียบแล้วนะ
เงียบแล้วแม่งเงียบแล้วโทรฟ้องพ่อแล้วพ่อดำชัวร์ โทรฟ้องพ่อดำแล้วโทรฟ้องพ่อดำแล้ว
เบอร์เบอร์ครับนะ
มือไวจัดเลย พูดมาถึงไม่ถึงวิสิบวิแล้ว
โทรหายดำแล้วโทรหายดำแล้ว เยสไอชาลีนี่หว่าใช่ป่ะ อันนี้คือไอโทมัสเหรอ
ไอมันครับ
ไอโทมัสอยู่บีซีไม่ใช่เหรอ
อยู่โอเวอร์ตั้งเป็นชาติแล้ว
อยู่โอเวอร์แต่ตีกับ เอ็น ที อาร์ แล้วนะ
แต่ว่าย้ายมาใช่ย้ายมาจาก บี ซี ใช่
ใช่ครับใช่
ใช่ ย้ายมาจาก บี ซี
ทำไมถึงย้ายอ่ะสูตรดำมันมีดียังไง
ชุดขาวคืนนี้เนี่ย
โอ้ก็มีดีเยอะนะ
เออเนี่ยพี่ข้างหลังเขาข้างหลังเราเขาต้อง
เพี้ยนกันไปข้างนึงอ่ะจริงๆ
ไม่แต่ว่าคู่มึงอ่ะไม่ค่อยน่าสนใจเว้ยแต่คู่ข้างหลังเนี่ยน่าเป็นห่วง
หลังน่าสนใจกว่า
ไม่
ไม่ใช่น่าสนใจน่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงมึงลองคิดมึงลองคิดสภาพผู้หญิงตีกันดิ ลูกรัก สู้ๆนะลูกคุมสติตัวเองให้อยู่นะ
อ๋อโอ้ยพี่ป้าป๋าถ้าใครให้ให้หนูด่าได้มันก็ดวงซวยจัดแล้วนะ
จ้าสู้ๆนะลูก
หนูสู้ๆอยู่แล้วค่ะของหายไม่ใช่สำคัญอะไรมากมาย
นี่ไงให้พี่อ้วนให้กำลังใจสิริ เพราะเดี๋ยวพี่อ้วนก็จะโดนยามาม่าแล้ว
สู้ค่ะป่ะเอ้าป้าป๋า
อุ้ยขอโทษจ้าลูกรักสู้ๆนะลูกลูกโตแล้วลูกเก่งเสมอ
ทำบุบยิ้นแดงสมัยอยู่ดูไว้ใช่ไหมหกเจ็ดใบใช่ไหมเพนที่หนูซื้อส่วนตัวอีกหกเจ็ดร้อยแบบคนเดียวหนูก็จะได้ใช้ครานี้แหละ เหงาขึ้นแล้วค่ะฝุ่นเกาะหมดแล้ว
สู้ๆลูกเดี๋ยวไม่ต้องห่วงถ้าเกิดว่าลูกเข้าตู้เดี๋ยวเดี๋ยว OVER ก็ทำไป
อวยพรอะไรดีๆ
เพื่อนนะอวยพรน้องดีๆ
อวยพรลูก
เอาตังค์เอาตังค์ให้ไอ้กัมเลย
ผมให้ไปแล้ว
ไปโชคดีลูกไปคุยกับแก๊งเถอะ
เอาไปก่อนใบหนึ่งใบฉลามไม่เป็นไรหรอกหาย
พี่อ้วนเขาผมขาวแล้วเหรอคะ
ใช่ใช่ลูก
ใช่ครับใช่ใช่
เครียดนะประสาทแดก
อ๋อไม่เห็นตั้งนานผมขาวอ่ะ
เอาทำไมพูดอย่างนั้นเลย
กัดผมมาแบบมึงไง
คุณติวเป็นพี่ยังเนี่ย
ผมผมมันพ่อหนูเลยอะค่ะ
อะไรเหลือตังค์อ๋อหรืออะไร
อะไร
เปล่าหมายถึงไอ้
หนูไปหาลูกก่อนนะคะ
ได้ ได้จ้า
ขึ้นแล้วขึ้นบนพินแดงให้แล้วไอ้กัมอ่ะ
อุ้ยออกฟีนอยู่เยอะ
จะเป็นปากหลาม
ใช่ใช่อยู่เยอะน่ะ
มันต้องเยอะแหละไอ้สัตว์คืนนี้ศึกแห่งศักดิ์ศรี
ฝากคนใกล้เคียงกันนะใช่ไหม
ใช่คนใกล้เคียงกันไอ้อ้วน
อ๋อใกล้ใกล้เคียงมากเลยค่ะผู้หญิง
พนันไหม
แต่ปกติหนูไม่ค่อย
กูว่าด่ากันยับ
ก็เยอะอยู่นะ
ผมพนันว่าห้าใบเป็นอย่างต่ำ
ไม่ใช่กูกูไม่ได้พนันเรื่องกูไม่สนว่ากี่ใบ
จะหมายถึงบูปินละห้าใบ
กูว่าน่าจะด่ากันยับน่าจะเป็นใบ
เหลืองใบเหลืองใบแดงห้าใบเป็นอย่างต่ำ
อ๋อเห็นป้าป่าออกกฎมาแล้วนี่ถ้าใครหลุดด่าให้อยู่แบบอันนี้ใช่ปะ
เป็นทาส
ใช่
อ๋อเป็นทาสป้าป่าจับ
ไม่เหลือครับยังไงก็ใส่กันเละครับ
ครับเต็มตัวลง underground เลยครับใครหลุดอ่ะ
เตรียมตัวได้เลยครับ
แบบว่าหลุดเลยอีดอกพูดมากมึงอ่ะ
โอ้โห
นี้เหรอ
เจ็บจี๊ดเลย
อันนี้ก็ปิวแล้วครับหนึ่ง
โอเคค่ะอันนี้ปิวใช่ไหม
ปิวจ้า
ด่าด่าดอกก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้จ้า
เป็น flower ดีกว่า
อี flower สีทอง
อ่า
อย่าดีกว่าแบบ
เอาไม่ได้ใช่ไหม
ลูกลองแบบเอาฮาสินั่งผลไม้ชนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้
ใช่นะอีอีผู้หญิงแม่ค้าที่ขายของทอด
ไม่ทราบเลยครับ
อันนี้บูลลี่เปล่า
ผมยังไม่รู้เลยโลลิตัวไหน
กูดูทรงก็น่าจะมีใบเหลืองติดตัว
น่าจะมีอะไรแปลก
กูบอกเลยผู้หญิงด่ากันอ่ะด่ากันได้น้อยกูบอกเลยน้อยมาก
ปิดไมค์ดีฝ่าถ้าอย่างนั้น
คุณแนะนำเอาตะข้อข้อปากมาเลยครับนะ
ยังไม่ทันครับนายกทำไม่ทันครับ
แนะนำให้เอาเข้ามาเดี๋ยวนี้เลย
นายกทำไม่ทันครับ
ผมบอกเลย
เตรียมผ้าไว้เช็ดน้ำลายแล้วตอนนี้
จบได้ห้าใบเป็นอย่างน้อย
เมื่อก่อนหนูก็ชอบด่าผู้ชายแบบนี้นะคะป้าป๋าแบบสมัยก่อนน่ะ
แต่ว่าอย่าดีกว่า
ผู้ชายหน้าผู้ชายหน้าเครื่องครัวเนี่ยค่ะ
คือด่าคือด่าผู้ชาย
อ๋อหน้าหม้อ
ครับผู้ชายเฉยๆครับ
หน้าตะหลิวเอ้า
ห้านาทีห้านาทีห้านาที
จ้าโอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปหาลูกก่อน
โอเคจ้า
เดือดว่าคู่นี้เดือดจัด
มึงคิดว่าไงวะฮะไอ้ไอ้มัดไอ้ฟิล์มไอ้ตอสมึงคิดว่าไง
พี่
มึงคิดว่าคู่มึงหรือคู่เขาจะเดือดกว่ากัน
โอ้คู่ข้างหลังเรา
ไอ้เรื่อง
ข้างหลังอยู่แล้วครับพี่
ต้องต้องพูดด้านหลังผมอยู่แล้ว
ไอ้นี่ใครเนี่ยมึงติดตลกอะไรเนี่ยไอ้เรื่อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ้าวโหหน้าเดียวกันเลยผมทรงเดียวกันชื่ออะไรเนี่ยเรา
ชื่อกำครับ
ไอ้กัมมึงอยู่ เจ เค ไม่ใช่เหรอ
อืมนั่นน่ะดิ
ไม่ใช่นะ
ละกำหรือเปล่าครับ
ไอ้กัมทีวีหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
นี่มันบับเบิ้ลกัม
อ๋อโหแล้วอันนี้อ๋อเด็กใหม่
ครับเด็กใหม่
ครับเด็กใหม่
ทำไมเขาถึงเลือกเราเข้ามา
หน้าตาดีครับ
โอเค
เอามันออกดิพี่วันเอามันออกดิ
เอาเอาไม่ออกดิ
ตอนเนี้ย
เอาไม่ออกตอนนี้ได้ป่ะ
คือพูดพูดอย่างนี้นี่คือแบบรู้เลยอีนี่เผ่าพันธุ์เดียวกับอะไรเผ่าพันธุ์เดียวกับกระติก
โอ้โห
โอ้โหจบเลย
แรงมากเดี๋ยวนี้เวลาจะด่าใครด่าอีกระติกโคตรเจ็บ
ถูกแล้วไมโครโฟนมันอยู่ตรงไหนวะที่ทำไมมันไม่มีให้ใช้แล้ววะอีโมด
อาจจะอาจจะมีนะพี่วันกระตรงกระติก
เออเออกูว่ามีแน่
ไมโครโฟนมันไม่มีให้ใช้แล้วอะ
พิมพ์ได้
ไอ้ฟิล์ม
ไม่ขึ้นเหรอ
ไม่มี
เมียมึงลงกับเขาปะเนี่ย
ไอ้ไมโครโฟนอยู่ไหนไอ้เกนจิไอ้สัตว์
ไมโครโฟนอะไรครับ
อีโม
กูจะทำข่าว
อันใหญ่ๆอะ
มันต้องทับไมค์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
ทับไมค์ป่ะนะ
ทับ เอ็ม ไอ ซี
ไม่ได้ไม่ได้
มันไม่ ไม่มี E นำหน้า
ทับ E ป่ะ
ไม่มี E
ไม่มี
M I C เฉย
E ก็ไม่ได้
เอ็ม ไอ ซี เฉยๆอ่ะนี่ไง เอ็ม ไอ ซี เนี่ยขึ้นมือ
แค่นะ
ไหน
นี่ไงก็อยู่บนมือนะ
เออเออว่ะเอาไอสัตว์กูไป E ตั้งนานโทษทีนะ
เอายกเลิกไงอ่ะไอฟิล์ม
ก็ทับเหมือนเดิม
กด X ไง
เหมือนเดิม เอ็ม ไอ ซี เหมือนเดิม
หายแล้ว
ทับ เอ็ม ไอ ซี เหมือนเดิม
เอ็ม ไอ ซี เหมือนเดิมทับ เอ็ม ไอ ซี เหมือนเดิม
เนี่ยเห็นป่ะนายก ความสำคัญของตะกร้อข้อปากอ่ะอย่าลืมดิสถานการณ์แบบเนี้ยไอ้เชี่ยมันต้องใช้ไอ้ไห่ถ้าเกิดว่าสมมุติมันใกล้ใกล้ถึงห้าทีแล้วฝากฝากขึ้นรถหน่อยนะเพื่อน
อ่าอ่ารู้เรื่อง
แป๊บนึงเฮ้ยตอสตอสเราไปสัมภาษณ์พวกออควีนดีกว่าไปตอสตอส
ตอนถือกล้องอยู่ตอน
ขอขอขอยืนฟังอย่างเดียวครับนะเอาเลยครับ
ได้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 สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ไอ้น้อยเหรอ
สวัสดีครับ คุณสุภาพส้นตีนทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
แก้สิแก้สิแก้สิแก้
สุภาพสตรี
ครับขอบคุณครับ
โอ้เมื่อกี้รู้รู้สึกว่าแบบรอยรอยแตกรอยตีนแตกกับบนหน้าเต็มเลย
เออรู้รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับผมกับการที่จะสุ่มเสี่ยงแก๊งแตกในครั้งนี้ครับ
อยากเป่าเค้กค่ะ อยากเป่าเค้กมากๆเลยค่ะ
อ้าวไอหลานรักวันนี้โดนแน่ เราเราไม่มีความรู้สึกกลัวเกรงอะไรเลยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
แต่คะนะ
อุ้ยโอ้โห
โหเพราะว่าเมื่อวานเขาบอกว่าเขาเอาสุด
เอาสุดเลย
แสดงว่าพวกคุณจะต้องเสียวกันมากแน่เลย
อุ้ยแรงค่ะคนละสุดหรือเปล่า
คน
คุณคุณมีความกลัวไหมครับ มีความกลัวไหม
มีแตกด้วยเหรอ
เฉยๆนะ
กลัวฮะกลัวเขาไม่รักอ่ะ
โอ้โห
อันนี้ถูกเลย อันนี้แรงเลย
อันนี้ใส่วิกหรือเปล่าครับเนี่ยคนคนขวาสุดเนี่ย
ไม่ได้ใส่ครับ
เหมือนวิกเลยครับ
มีแต่มีแต่
ไม่ใส่วิกครับแต่ใส่ใจ
โอ้โหหน้าเหมือนไอ้ดึ๊บเลยอะไอ้ดึ๊บไอ้ดึ๊บน้องสาวมึงปะเนี่ยอยู่ออควีนอะหน้าเหมือนมึงเลยอะ
เป็นแฟนกันหรือเปล่า
ใช่เฮ้ยอันนี้อ๋อคนนี้แฟนต๊อตตินี่ใช่ไหมแฟนต๊อตติ
จะมาใหม่หลัง
อะไร
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับคุณคิดว่ายังไงบ้างครับที่การที่เอ่อต๊อตติก็ก็เป็นที่ระบายอารมณ์ของทุกแก๊งแล้วคุณก็ยังมาถูกระบายอารมณ์จากแก๊งกาเซียสอีกคุณคิดว่าไงบ้างครับ
ระบายอารมณ์ยังไงเหรอคะอะไรนะครับ
โดนกระทืบไงครับ
รถจะล้มป่ะโดนกระทืบหนูก็ทำได้แค่ให้กำลังใจ
ใช่เหรอแล้วเขามาให้กำลังใจคุณไหมเขารู้ไหมว่าคุณจะโดนกระทืบ
ไม่เขาไม่สนใจนะเลยเหรอ
เขาไม่เอากูเลยสักบาทอี
พี่ทำ
ไอ้ตอสเขารถจะลบรถจะลบ
สามพันน่าจะแพงนะ
โอ้โหสามพันน่าจะแพงเวอร์
โจรดีกว่าข้างนอกนี่
เวทใครอะสีฟ้า
เป็นผมเอง
เคนจิคืนนี้มึงต้องอยู่นะ
ครับผมฮะเที่ยงคืนครับ
ไม่กูว่านะกูกลัวว่าจะมีการแกล้งกันยับเลย
รถประชาชนหรือเปล่าวะงั้นได้ลบไปเลย
ว่าชัวร์
จะมีเรื่องกับใครก็ได้แต่อย่ามีเรื่องกับสุภาพสตรีเด็ดขาด
พี่เทสลาผมขึ้นแล้ว
น่ากลัวชะมัดเลยหงือมึงว่าเขาจะวิ่งเข้ามาใหม่ไหมนี่ไงเขาจะมาให้เราสัมภาษณ์ต่อ
ไม่เขาเขาไม่วิ่งหานะไม่ไม่ไม่มีใครเอานะเลยอ่ะ
สุดท้ายแล้วอ่ะ
ใครยังไม่ได้
สุดท้ายแล้วคนที่รักมากกว่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นเค้ก
ก็ต้องเจ็บกว่า
ไม่จริงครับ
บ้านบ้านนี้
เฮ้ย
นี่ยังไม่ประชุมใช่ไหมคะพ่อ
ขอบคุณค่ะไม่เห็นกระเป๋าเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนคนนี้แฟนไอตอสแฟนไอตอสชื่อซัมเมอร์
คนไหนคะคนไหน
ไม่ใช่ตอสโอเวอร์นะตอสติ
อ๋อ
อ๋อตอติเหรอ
ตอสติเสียไม่ได้เอาไปไหนแล้ว
อะไรนะเสียวไม่ได้
ป้าขอบคุณครับเอาเค้ก
คุณคุณมาทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ
ช่วยไปแบ่งกันนะเอาไปให้เป่าสี่ห้าก้อนแล้วนะแบ่ง
ได้ครับ
เอาไม่ใช่คุณนี่หว่าอีกคนหนึ่ง
อยากกินเค้กครับเป่า
ดูวุ่นวายหน่อยมาก่อนหน่อยสิลูกยังไม่ได้ก่อนเลย
ห้าเจ็ด
อานาวันนี้หลานตายแน่
เอาเค้กแม่เอาคุณตาอย่าพูดแบบนี้
ไม่ไม่ไม่มันเป็นเคสน่ะยิ่งยิ่งถูกสาบส่งแล้วยิ่งไม่ตายเนี่ยใช่
คำสาปมันจะอยู่ตลอดไป
ใช่เวลาเนี่ยเวลาหมามีมีเรื่องก็ถูกสาบแช่งแบบนี้แหละแต่ก็ไม่ตายสักที
เฮ้ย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 
ก็อวยพร
อ๋อตกใจไอ้เฮียนึกว่ารูปอะไร ตกใจ
ลูกตาอวยพรหนูหน่อย
ใครเรียกกูวะ
ไม่ได้ถุงบ้างอายองได้ยัง
ขอให้มึงโชคดี ฝันเห็นผี แล้วฉี่ราดคาเตียง
ไว้รออยู่หน้าตู้
อุ้ยอุ้ยมีโจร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 
ไม่ได้แล้ว
มีโจรมีโจร
มีโจรโจรคือโอเวอร์ไง
เอ้า
โจรคือโอเวอร์
ใครอะโจรสลัดเหรอ
ใช่ไม่โจรคือโอเวอร์
ไม่ใช่
สวัสดีจ้ะลูกทุกคนค่ะ
ไอ้หนูเอ็งคบเมื่อไหร่จะคบกับตาตีอ่ะ
คุ้งเหรอพี่มี่
ไม่เสียงมันโทนเดียวกันหมดเลยมาแยกไม่ออกเลยตอนเนี้ย
หนูก็งงเหมือนกันครับหมามา
มันโทนเดียวกันหมดเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ขอเช็ดหน่อย
ใช่
กูว่านะมีแววแล้วมีแววแล้ว
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าคิดยังไงกับโจรที่ปล้นครับ
คิดยังไงน่าจะเป็นโอเวอร์ครับ
ชัดเจนครับ
เขาบอกมาครับเขาบอกมา
โอเคพี่สวัสดีครับพี่อ้วน
โอเค
สวัสดีครับ
โอเคโอเค
ไอ้ไห่มึงว่ามึงว่าไงบ้างวะเพื่อน
คู่นี้หน้ามันคู่นี้หน้าปวดหัวเฉย
ไอพี่อ้วน
นายก
มันแหละมันทั้ง
ได้
เฮ้ยมันบอกมันมันบอกนายกกระจอก
มี
ฆ่ามัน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 ดิ
เปิดก๊อตล่ะ
โอ้โหก๊อตโหมดโอ้
นี่ใครอ่ะหัวชมพูอย่างนี้น้องกูปะเนี่ยอ้าวน้องรักสวัสดีน้องรักโอ้ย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 
ทำไมอ่ะเฮ้ย
โดนใบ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 
ไม่เขาทำไมไม่
เอาก่อให้มันเลยเอาก่อให้มันเลยห้าสิบตัว
เกาะเลยเงินด้วย
เกาะเลยห้าสิบตัว
ให้ยาหัวใจด้วยดี
อยากโดนในฟิล์ม
กูแทงโดนทีเดียว
คิดยังไงบ้างกับการที่ถ้าเกิดว่าสมมติมึงมึงแบบโดนอุ้มจนตายไปใช่ไหมไอ้หลงจะมีเมียใหม่
จะเสียใจ
ไอ้หลงจะเสียไอ้ไอ้หลงจะมีเมียใหม่ทันทีมึงคิดว่าไง
มีหรอกมีแต่พี่อ่ะจะเสียใจ
ใช่เหรอ
หนูขอเบียร์
โอ้โหแรงมาก
เอาพี่กันเลยอาวุธเยอะสุด
สี่หกพี่จะเสียใจจริง
เอออาวุธเต็มตัวกูบอกให้คนเนี้ย
ไปไปกันเถอะเพื่อน
โอเค
ตาตากล้อง
อะไรอ่ะ
ไปตากล้องโชคดีนะจ๊ะน้องรักขอให้มึงรอดปลอดภัยนะไอ้น้อง
หนูหนูรอดอยู่แล้ว
โอเค
ตระกูลตระกูลลิงแล้วตอนเนี้ยตระกูลลิงต้องรอด
โอ้ยโทษทีปืนลั่น
เฮ้ยโอเวอร์
ปืนปืนลั่น
ไอ้อ้วน
ปืนลั่นแสวรอ
อ้วน
ครับอันนี้แตก
ครับนะ
เฮียนะมึงยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มเลยนะเดี๋ยวมึงโดนเขาโจมตีแน่เฮียทำตัวอย่างเงี้ยเขาเอามึงแน่ไอ้สัตว์
ไอ้นะ
นี่ตัดเลือดกันหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลย
หนูหน้าเหมือนผู้ชายจะถอดรองเท้าหน่อยได้ไหม
ไม่ทำอะไรเลยเฟย่า
หนู
จริงเหรออ่ะหายยังคะ
ยังครับ
ยังคนมันเยอะแหละ
อุ้ยคนอุ้ย
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
มีมีแฟนหรือยังครับเนี่ย
ยังไม่
มีแล้วหลายคนด้วย
เฮ้ยเวอร์พี่อย่าพูดอย่างนั้น
เฟย่ามีแล้วหลายคน
หมดแล้ว
วันนี้มาวันนี้มา
หนูต้องไปรวมกับเขาอะดี
โอ้ยไม่ อยากเป็นหนึ่งในร้อยของคุณนะครับเธอ
เป็นหนึ่งในร้อยซะด้วย
ได้เป็นชู้เป็นกิ๊กเป็นได้หมดเลยนะหนูมีผัวแล้วพี่ไม่ติด
โอ้โห เราเราเป็น ถ้าถ้าไม่ได้เป็นที่หนึ่งก็ไม่ต้องคุยครับ
โอ้โหงั้นไม่คุยดีกว่าครับผมเพราะผมกลัวเพราะผมกลัวว่าผมจะขึ้นแรงอะเดี๋ยวผมไม่ติดอันดับหรอก
เวอร์มาก
ครับ
ซี เค ลงผิดห้องหรือเปล่า